ทีมสร้างอนิเมะซีรีส์ One Piece เวอร์ชั่นแรกไม่พอใจ ลองเคาะหน้าจอเข้ามาเร็วๆ สอง ที และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ หนึ่งในทีมงานอนิเมะซีรีส์ One Piece เดิม ออกมาแสดงความน้อยใจแล้วว่า แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับอนิเมะซีรีส์ที่ยังฉายอยู่ มันทำให้ผมรู้สึกน้อยใจนิดหน่อย ที่คุณค่าอนิเมะซีรีส์ที่เราสร้างมาตลอดจนทุกวันนี้ ดูเหมือนว่าจะโดนด้อยค่าลงไปแล้ว แฟนๆ บางส่วนเข้ามาแสดงความคิดเห็นและขอบคุณทีมงานอนิเมะปัจจุบัน และกล่าวว่าพวกเขาทำผลงานได้ดีแล้ว แม้ว่าจะเจอข้อจำกัดและปัญหาในการผลิตอนิเมะซีรีส์และยังกล่าวอีกว่า The One Piece ไม่ได้มาด้อยค่าอนิเมะซีรีส์ในปัจจุบัน แต่จะเป็นการส่งเสริมและแนะนำให้ผู้ชมหน้าใหม่เข้ามารู้จักกับ One Piece มากขึ้นต่างหาก ก็มีแฟนๆ บางส่วนแย้งว่าอนิเมะซีรีส์เวอร์ชันปัจจุบันมีงานเผาเยอะเกินไป ก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะทำแบบเคารพต้นฉบับมากขึ้น และทีมอนิเมะซีรีส์เดิมก็ไม่ควรจะมานั่งน้อยใจ แต่ควรจะเอามาเป็นแรงขับเคลื่อนเพื่อให้ทำผลงานได้ดีขึ้น และเรียนรู้จากเวอร์ชันรีเมคมากกว่าเป็นการออกมาแสดงความน้อยใจของ